ครับ ต่อไปเราก็มาดูในหัวข้อของอุปกรณ์ป้องกันการลัดวงจรนะครับทั้งกระแสเกินกระแสรั่วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามี วงจรหรืออุปกรณ์อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนแรกนะครับเรามาดูในเรื่องของ Circuit Breaker นะครับซึ่งเป็นปริพันธ์ไฟฟ้าสำหรับการเปิดปิดวงจรแรงต่ำในสภาวะปกติและเปิดปิดวงจรโดยอัตโนมัติเมื่อเกิดสภาวะผิดปกติ นะครับการใช้กำลังเกินหรือเรียกว่า overload หรือการลัดวงจรที่เราเรียกว่า short circuit นะครับ หลังจากทำการแก้ไข สิ่งผิดปกตินะครับหรือข้อบกพร่องเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะสับไฟเข้าให้ใช้งานได้อีกต่อไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีข้อดีที่แตกต่างจากฟิวส์ใช่ไหมครับถ้าฟิวส์โดยทั่วไปที่เราใช้เนี่ยถ้าเกิดการ กระแสไหลเกินหรือเกิดการขาดของฟิวส์ก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ circuit breaker ก็คือถ้าเรามีสิ่งผิดปกติก็คือจะตัดอัตโนมัตินะครับถ้าเราตรวจเช็คแล้วทุกอย่างเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะสับแล้วก็ใช้งานได้ ต่อไปนะครับซึ่งผู้ผลิตนะครับส่วนมากก็จะทำ circuit breaker นะครับที่มีขนาดโครงเป็นส่วนเป็นช่วงกว้างนะครับแล้วก็ปรับตั้งกระแสพิกัดในช่วงที่ให้ละเอียดขึ้นนะครับซึ่งเราจะมี2คำที่เราเรียกว่าแยกกันนะครับก็คือ ampere frame นะครับกับ ampere trip นะครับหรือ AF กับ AT นะครับความหมายของ ampere frame ก็คือขนาดของพิกัดสูงสุดนะครับที่สามารถใช้ได้กับขนาดของโครงของ Circuit Breaker นะครับหมายถึงว่า ampere frame เนี่ยสามารถรองรับหลายๆพิกัดของ ampere trip ได้บ่งบอกถึงขนาดตัว body ของตัว Circuit Breaker นั่นเองนะครับส่วน ampere trip เนี่ย มีขนาดพิกัดกระแสที่สามารถปรับตั้งให้กับ Circuit Breaker ได้ใช้งานหมายถึงว่านี้ก็คือถ้ากระแสไหลเกินที่พิกัดที่ปรับตั้งไว้ตัว amp trip นี้ก็จะทำงาน นะครับนี่คือแตกต่างกันนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า Circuit Breaker นะครับมีกี่ประเภทนะครับ เรามาดูในส่วนแรกนะครับในส่วนของ Circuit Breaker ประเภทแรกก็คือเป็นพวก ACB นะครับที่เราเรียกตัวย่อนะครับ ส่วน Circuit Breaker ก็คือ Air Circuit Breaker ก็คือ ACB ก็คือเป็นอุปกรณ์ Circuit Breaker ที่เป็น main หลักนะครับอยู่ในตู้ MDB หรือตัวใหญ่ๆที่เราเห็นนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนของ Air Circuit Breaker ต่อไปก็เป็น MCCB นะครับ เป็น Mold Case Circuit Breaker นะครับแล้วก็ตัวย่อยลงมาอีกก็คือเป็น MCB นะครับเป็น Miniature Circuit Breaker นะครับแล้วก็เป็น RCD ก็เป็น Residual Circuit Device อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ป้องกันนะครับพวกไฟดูดนะครับ RCD นะครับทีนี้มาดูรายละเอียดนะครับ Air Circuit Breaker นะครับโดยส่วนใหญ่ก็คือจะมีขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานนะครับในทนต่อกระแสลัดวงจรได้สูงนะครับมีพิกัดสูงอาจจะถึง 6,300 แอมป์นะครับส่วนมากเราก็ใช้เป็น main ที่อยู่ในตู้ MDB นะครับเป็น main Circuit Breaker อยู่ในตู้ MDB เป็น main หลัก นะครับที่ต่อมาจากหลังหม้อแปลงนะครับก็เข้าตู้ MDB ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัดต่อหลักนะครับ ที่อยู่ในตู้นะครับซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นอีก 2 แบบก็คือเป็นแบบ fix type ก็คือติดตั้งอยู่ในตู้ MDB กับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นแบบ drop out type ก็คือสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ นะครับซึ่งแน่นอนหลักการทำงานก็อาจจะคล้ายกันนะครับแต่โอเคโดยการ maintenance หรือการติดตั้งเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับเบรกเกอร์ชนิดนี้สามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมต่างๆได้นะครับได้ตามความต้องการนะครับซึ่งอาจจะต้องทำงานร่วมกับหลายๆส่วนนะครับเพื่อให้มีคุณสมบัติ ที่ต้องการตามผู้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Circuit Breaker แบบ Fixed Type นะครับก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับในการทำงานนะครับ ก็ดังรูปนะนี่ก็เป็น Air Circuit Breaker นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ Fixed Type เหมือนเป็นแบบ ที่เป็นแบบสไลด์ออกได้นะครับเปลี่ยนออกได้นะครับอันนี้ก็เป็น Air Circuit Breaker เช่นเดียวกันนะครับ ตัวต่อมานะครับที่เราจะเห็นบ่อยก็คือเป็น Mold Case Circuit Breaker ก็คือเป็น MCCB นะครับเบรกเกอร์ชนิดนี้ก็ใช้กับ กระแสไฟฟ้าตั้งแต่ 100 ถึง 2,300 แอมป์นะครับเหมาะกับติดตั้งในอาคารขนาดใหญ่นะครับหรือโรงงาน ซึ่งอันนี้ก็คือต่อย่อยจาก main หลักก็คือ Air Circuit Breaker ลงมานะครับส่วนใหญ่เราจะติดตั้ง ไว้เป็น Circuit Breaker Main นะครับในตู้พวก Load Center นะครับหรือตัวป้องกันพวกสายป้อนนะครับ ที่เราจะใช้งานกันนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าหลังจากตัว Main Circuit Breaker จาก Air Circuit Breaker เราก็มาใช้ตัว MCCB นะครับที่จะแบ่งย่อยออกไปในแต่ละตู้ Load Center ได้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว MCB นะครับซึ่งตัว MCB นี้เป็นเบรกเกอร์ที่เรียกว่าเป็นเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับในตัว MCB เป็นเบรกเกอร์ที่มีขนาดเล็กนะครับใช้สำหรับ บ้านหรืออาคารที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับจะมีทั้ง1 pole 2 pole 3 pole หรือ4 pole นะครับซึ่งเราจะใช้ทั้งไฟ1เฟสและ3เฟสได้นะครับซึ่งเป็นที่นิยมนะครับ MCB ส่วนมากใช้ติดตั้งในอุปกรณ์ป้องกันนะครับร่วมกับ Load Center หรือตัว Consumer Unit นะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของ MCB ก็นิยมใช้กันนะครับในตู้ Consumer นะครับ ตัวต่อมาครับตัวสำคัญนะครับซึ่งเป็นตัวป้องกันนะครับตัวนี้ก็คือตัว Residual Current Device นะครับก็คือที่เราตัวย่อก็คือ RCD นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันนะครับ ป้องกันไฟรั่วนะครับไฟดูดนะครับช่วยตัดวงจรเมื่อเกิดความผิดปกตินะครับซึ่งก็จะแบ่งออกมาเป็นอีก3ตัวนะครับที่เราคุ้นหูกันก็คือ RCBO นะครับ RCCB แล้วก็ ELCB นะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับ แต่หน้าที่หลักก็คือทำหน้าที่ในการตัดวงจรไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อเกิดไฟฟ้ารั่ว นะครับหรือไฟฟ้าดูดนะครับ ตามที่พิกัดที่เราตั้งไว้นะครับเอามาดูในส่วนตัว RCCB ครับเป็น circuit breaker ที่ทำหน้าที่ตัดวงจรเมื่อมีกระแสรั่วไหลนะครับที่พิกัดก็คือ30มิลลิแอมป์นะครับอันนี้คือตัดไฟรั่วอย่างเดียวนะครับเป็น circuit breaker นะครับ ป้องกันไฟฟ้ารั่วนะครับเมื่อไหร่กระแสไหลรั่วไหลเกิน30มิลลิแอมป์วงจรก็จะตัดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว ที่นิยมใช้นะครับในปัจจุบันก็คือ RCBO นะครับซึ่งเป็น circuit breaker ที่ทำ หน้าที่ตัด วงจรเช่นเดียวกันนะครับอัตโนมัติเหมือนกันเมื่อมีกระแสรั่วไหลที่30มิลลิแอมป์นะครับและสามารถตัดวงจรเมื่อมีกระแสไหลเกินที่พิกัด หรือเกิดการลัดวงจรนะครับ RCBO ก็สามารถทำหน้าที่นั้นได้ทั้งหมดนะครับแปลว่าในการใช้งานโดยทั่วไปถ้าเลือกใช้ได้ควรเลือกใช้พวกวงจรตัดที่เป็น RCBO นะครับซึ่งสามารถใช้เป็นเมนได้ด้วยเพราะว่าสามารถป้องกันการเกิดการลัดวงจรและกระแสเกินได้ด้วยนะครับ ส่วนตัว ELCB นะครับเป็น Circuit Breaker ที่ทำหน้าที่ตัดวงจรนะครับเมื่อมี การรั่วไหลของกระแสนะครับเช่นเดียวกัน RCCB นะครับซึ่งตรงนี้โดยส่วนใหญ่ถ้าเราเห็นก็คือที่เราเห็นในเครื่อง ทำน้ำอุ่นนะครับที่ใช้งานกันนะครับ